บริษัท เอเวอร์ไนน์ จำกัด ภายใต้การบริหารของคุณสุนี รอดประสิทธิ์ ประธานบริหารดำเนินธุรกิจจำหน่ายผลิตภัณฑ์เสริมอาหารและผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพความงามมากว่า ยี่สิบ ปี ล่าสุดเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ BLAZO Multi Plant Protein ทางเลือกใหม่ของคนรักสุขภาพ ดื่มอร่อย พร้อมหุ่นเฟิร์ม ลีนลง ลีนไว จัดเต็มถึง สี่ รสชาติ หวังครองใจหนุ่มหล่อสาวสวยคนรุ่นใหม่ โดยได้จัดงาน Grand Opening BLAZO Multi Plant Protein พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์นางเอกสาวสวยดีกรีนางงามอย่างปุ๊กลุกฝนทิพย์วัชรตระกูล ที่ไว้ใจเลือก BLAZO Multi Plant Protein เป็นตัวช่วยดูแลหุ่นสวยสุขภาพดี ไปเมื่อวันเสาร์ที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ลานกิจกรรม สปอตไลท์ ชั้น จี ศูนย์การค้าฟิวเจอร์พาร์ค แอนด์สเปล
อืม สนุกดีค่ะออกกำลังกาย <laughs> แล้วกินโปรตีน คือพอเราเป็นพรีเซนเตอร์โปรตีนอะเนาะ มันทำให้เราก็เหมือนต้องทดลองกิน แล้วก็ทดลองออกกำลังกาย แล้วมันก็กลายเป็นสนุก แล้วเราพอเราเห็นผลลัพธ์ที่มันดี เราก็เลยรู้สึก enjoy กับการกินโปรตีน แล้วก็ออกกำลังกายควบคู่ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันมีความสุขตรงที่ว่าเราก็ได้ผลลัพธ์คือหุ่นที่ดีขึ้น สุขภาพที่ดีขึ้น แล้วเราก็ได้เงินด้วย <chuckles> จริงๆอะ ถ้าเกิดเอาโดย nature เลยตั้งแต่ตอนแรกคือเป็นคนที่ไม่ได้ชอบออกกำลังกายค่ะ เพราะว่าขี้เกียจ <chuckles> แต่พอเราเป็นคนอ้วนง่าย เราก็เลยรู้สึกว่าเราอะต้องออกกำลังกาย เพราะว่าไม่งั้นน่ะเราก็ไม่สามารถที่จะทำงานในวงการบันเทิงได้ จนวันหนึ่งเรามาออกกำลังกายเรื่อยๆอะค่ะ แล้วเรารู้สึกว่าเรามีความสุขที่เราได้เห็นผลลัพธ์ เราก็เลยกลายเป็นคนที่แบบ enjoy กับการออกกำลังกายจนทุกวันเนี้ย ก็คือถ้าว่างก็คือต้องไปยิม ใช่ ต้องทานโปรตีนควบคู่นะคะทุกคน ไม่งั้นเราก็จะไม่มีกล้ามเนื้อสวยๆค่ะ
เห็นว่ามีหลายรสชาติด้วย
ใช่ มีหลายรสชาติค่ะ มีทั้งหมด สี่ รสชาติ แล้วก็มี สี่ สรรพคุณ ก็คือแล้วแต่คนที่จะเลือกทานเลย อย่างบางคนท้องผูกง่าย ก็ทานรสกล้วย ถ้าเกิดบางคนที่เป็นสายออกกำลังกาย แล้วต้องการฟื้นฟูกล้ามเนื้อ ก็คือเป็นดาร์กช็อกโกแลตค่ะ ถ้าเกิดเป็นคนที่ต้องการบำรุงเรื่องกระดูก ก็คือตัวสีฟ้าวานิลาค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่ต้องการผิวสวยก็คือตัวเป็น Mixed Berries ค่ะ
ส่วนตัวเราดื่มอะไรบ่อยที่สุดคะรสไหน
ส่วนตัวมื้อเที่ยงอะค่ะจะกินดาร์กช็อกโกแลตค่ะ เพราะว่าต้องออกกำลังกาย แต่ว่าเช้ากับเย็นอะสลับกันแล้วแต่ว่าจะเป็นรสกล้วยวานิลาหรือว่า Mixed Berry ค่ะ ก็คือหนูจะเป็นคนกินสามมื้อฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครหลายๆคนที่เป็นสายสุขภาพนะคะ หรือว่าใครหลายๆคนที่ต้องการลดน้ำหนักก็ได้ เพราะว่ามื้อสุดท้ายมื้อเย็นของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้กินอาหารเนี่ย เรากินโปรตีนก็จะทำให้หุ่นของเราดีขึ้น และที่สำคัญคือร่างกายก็ไม่ได้โหยสารอาหารด้วยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ BLAZO Multi Plant ค่ะ